วันนี้จะพาเดินทางจากกรุงเทพไปเกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น ด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชีย โดยเที่ยวบินนี้จะออกเดินทางจากสนามบินดอนเมือง แนะนำให้ไปเช็คอินแล้วก็โหลดกระเป๋าที่เคาน์เตอร์เลย เราไม่สามารถออกแท็กกระเป๋าด้วยตัวเองได้ที่เครื่องอัตโนมัติ รอเรียกขึ้นเครื่องตามเบอร์กลุ่ม เราเพิ่มเงินซื้อที่นั่งเป็นที่นั่งทางออกฉุกเฉิน ซึ่งก็จะได้ขึ้นเครื่องเป็นกลุ่มแรก เครื่องบินที่ใช้เป็นแบบ Airbus A320-200 ที่นั่งของเราเป็น 14D แล้วก็โชคดีมากที่ไม่มีคนนั่งข้างๆเลยวันนั้น เครื่องออกตรงเวลา เมื่อเครื่องขึ้นได้ระดับแล้วเขาก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหารสำหรับคนที่สั่งจองอาหารไว้ล่วงหน้า จริงๆเมนูอาหารและเครื่องดื่มบนเครื่องก็ค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่าในส่วนของอาหารถ้าไม่สั่งล่วงหน้าอาจจะหมด เราสั่งเป็นข้าวหน้าปลาย่างเทริยากิ หน้าตาก็จะประมาณนี้ รสชาติถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่ก็ต้องกินขนมต่อ รู้สึกว่าคาลบี้เนี่ยคุ้มสุดแล้ว ใช้คูปองส่วนลดที่เขาให้มาลดเหลือแค่ 60 บาท ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ก็ถึงสนามบินนาฮาที่เกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น ก่อนเข้าคิวตรวจคนเข้าเมือง อย่าลืมเตรียม QR code จาก Visit Japan Web ให้เรียบร้อย ได้กระเป๋าแล้วก็ออกมารอบริษัทรถเช่ามารับ จากสนามบินนั่งรถไปประมาณ 15 นาที ได้รถตรงปกตามที่จองไว้ ขับรถยังไงไปเที่ยวไหนกันบ้าง ก็ติดตามคลิปต่อๆไปค่ะ